จักรวาลแห่งความอ้างว้างที่มันเคว้งคว้างหัวใจ จักรวาลที่ไม่มีใคร ไม่มีแม้เสียงหัวใจ
เธอมีคู่ยังอ่ะ
เราเหรอ ยังอ่ะ
อยู่เป็นคู่กับเราได้นะ
เออ ก็ได้นะเพราะเราก็ยังไม่มีคู่อ่ะ
โอเคงั้นเราขอ WhatsApp ไปได้ปะเอาไว้ติดต่อ
เราเหรอ อ่ะ
โอเค thank you
ก็มีอะไรค่อยถามเราในนี้แล้วกันนะ
โอเคได้
แล้วจะเริ่มทำงานวันไหนอ่ะ
ก็เริ่มเลยก็ดีนะเราว่าเพราะว่ามัน เขาอาจารย์ให้เวลาน้อยอะ
เออเออก็ได้เดี๋ยวนัดวันอีกทีแล้วกัน
โอเค อืมจะยากไปไหนเนี่ยงานนี้ เล่นกี่ทีกี่ทีก็สองดาว โอ้สองดาวอีกแล้ว กี่รอบมันเนี่ย yes
เอ๊ะช่วยกันทำงานได้นะเนี่ย
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะชนะละ โอเคโอเคทำก็ได้ เอามันเด็ด
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
ไม่อยากดูทำไมนะเดชเรารอนะเดช
โอ้โห นี่มันเดทหรือนรกเนี่ย เฮ้ยแล้วงานที่เราไว้ทำอ่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้
PowerPoint อ่ะ
นี่
ไหนไหน แล้วไฟล์รูปอีก
ใจเย็นใจเย็น นี่ไง PowerPoint กับ
โอ้
รูปเอารูปมาให้ด้วย
เอ๊ะเธอต้องส่งให้เราแล้วแหละเอ้า แล้วมือถือเราอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้อยู่นี่นี่ มันมีอยู่ในขวดเนี่ย
เอส เอาไปใช่ไหม
เปล่าไม่ได้เอาไป
แล้วทำไมต้องเสียงสูงด้วย
อ้าว จริงๆไม่มีเนี่ยมีที่ไหนนะ
เอามือถือเราคืนมา S3 เราเพิ่งซื้อนะ มางานมา โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยเขาขอยังไฟรูป
เข้าใหม่
ไหนงานอ่ะ
นี่ไง PowerPoint
โอ
มีไฟล์รูปด้วย
้ แล้วถ้ามันใหญ่ขนาดนี้จะส่งไงอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขามี S-Beam แล้วนี่ส่งเร็วแถมไฟล์ใหญ่ก็ส่งได้
อืมก็ส่งสิ
ส่งเป็นไหมเนี่ย
ส่งไงอ่ะ
นี่เอามือมาชนกันอย่างนี้เอ้ยเอามือถือมาชนกัน
อ่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้
ได้ยังอ่ะ
อ่า ส่งเร็วดีเนาะ
บอกแล้วมันเจ๋ง เอาทำต่อทำต่อ
กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมด
โอ้นี่ 3:56 นแล้วนี่ ดึกแล้วเดี๋ยวเราไปส่งแล้วกันนะวันนี้
อ้าวเราจะไม่ลำบากเอสเหรอ
ไม่เป็นไรนิดเดียวใกล้ๆ
อืมใจดีจังเลย ขอบคุณเอสที่มาส่ง
ไม่เป็นไร
อืม
พรุ่งนี้เลี้ยงข้าวเราแล้วกัน
โอ้ย
เออนะ
ได้ได้เรารวยเรารวย
<laughs> เราเล่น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 เออกลับแล้ว
อ่า
บาย
เอสเดี๋ยว
หึ มีอะไรอ่ะ
เอส เอามือถือขึ้นมาสิ
มีอะไรอ่ะ
เรามีอะไรจะให้
อ้าวนี่มัน ลูกท้อเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ รูปหัวใจ
แล้วส่งมาให้เราทำไมอ่ะ
ก็เราอยากให้เอสไง อืม ก็ เรารู้สึกดีกับเอส แล้วเรารู้สึกว่าเอสอะ คิดแบบนั้นเหมือนกันกับเรา เราอยากให้เราสองคน พัฒนาไปมากกว่านี้ไง เราหวังว่าเอสจะให้โอกาสเรานะ
เราว่ามันยังเร็วไปนะ เราเพิ่งจะรู้จักกันไม่นานเองอะ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมมาดีแล้วเราว่า
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราคงไม่เจอกันบ่อยๆแล้วแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ สามจะไปไหนเหรอ
คือพอดีว่า ถ้าเราเรียนจบแล้วพ่อจะให้เราไปเรียนต่อที่เมืองนอก อาจจะไป เร็วๆนี้แล้วอ่ะ
อืมงั้นก็ เดินทางปลอดภัยนะ
ดีใจนะที่ได้เจอกับเอส
คนถูกทิ้งเป็นอย่างนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า จะบ้าจะตายเพราะรักเธอ